พ่อพลาย พ่อพลายใกล้จะหายหรือยัง ตกมันใกล้จะหายหรือยังครับ
อย่างอากาศดีแล้วอ้าว
ตกมันใกล้จะหายหรือยังตกมันอ่ะ ฮะ หายหรือยัง ใกล้จะหายหรือยังตกมัน
หายแล้วหายแล้ว
โอ้วันนี้ไม่เอางาแทงดินนะครับ เอางาแทงดินไหมวันเนี้ย
สวัสดีครับพร้อมแล้ววันนี้
เอางาแทงดินไหม อืม อ่ะโชว์ตูดโชว์ตูดเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โอ้โอ้ บิดซ้ายบิดขวา
หลบแล้ว
บิดซ้ายบิดขวา บิดหน้าบิดหลัง นี่คือ พระพรายยามเช้า
อ่าวันนี้ดูอิริยาบถของพ่อพาย